กาญจนบุรีค่ะ
ไม่มีคอนกรีตค่ะ
จ๊อกกระดิ่น
เนินช้างเผือกอยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพาเที่ยวจะพาไปเล่นน้ำตกที่กาญจนบุรีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเช้ามืดนะคะ เราอยู่แถวไทรน้อยค่ะ แต่ว่าคันนี้นะคะ เราไม่ได้ไปคันเดียวค่ะ เรามีสมาชิกไปกับเราด้วย ไปคุยกับเขาดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับหลายจากปีนี้ที่ไม่ได้ไปกับน้องพาเที่ยวกี่ทริปแล้วไม่รู้
เป็นไงบ้างคะ
<laughs> สองสามทริป วันนี้น้องพาเที่ยวจะพาไปไหนเดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามนะครับว่าเราจะไปเที่ยวน้ำตกที่ไหนกันแต่ที่แน่ๆวันนี้เราไปกันนะจ๊ะ อ่าแล้ววันนี้ก็มีสมาชิกเพื่อนตาดุกครับ แล้วก็สปอนเซอร์ผมครับหมุมหมิมแต่ตอนนี้เรารอน้องอีกคันหนึ่งนะครับน้องฟูหรือน้องเอ็กซ์เดี๋ยวพอน้องเอ็กซ์มาเราก็จะเริ่มเดินทางกันนะครับมุ่งหน้าไปสู่เมืองกาญ
เราไป one day trip ใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ครับวันนี้มันเป็นทริป one day trip ที่ว่าปุ๊บปั๊บทัวร์เลยดีกว่า
<laughs>
ใช่พอคุยกันเมื่อวานวันสองวันนี้เอง
ใช่
แล้วก็จัดกันมาเลยครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพาเที่ยวจะได้ทำคลิปต่อๆไป
อย่างที่บอกค่ะ ทริปนี้เป็น one day trip เมื่อสมาชิกมาครบเราก็ออกเดินทางกันตอนตีห้ากว่าๆ เป้าหมายของเราในทริปนี้คืออุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ เพื่อไป survey จุดกางเต็นท์แล้วก็ไปเล่นน้ำตกที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นและน้ำตกเอราวัณค่ะ ขี่มาสักพักเราก็พบแสงแรก แสงที่ส่องมาทำให้ท้องฟ้าเป็นสีพาสเทลสวยงาม แล้วเราก็พบถนนที่เต็มไปด้วยต้นคูนหรือว่าต้นราชพฤกษ์ที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งสีเหลืองอร่ามสองข้างทาง มันช่างสดชื่นจริงๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็แวะพักรถเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.ในตัวเมืองกาญจนบุรีค่ะ เมื่อเจอแสงแดดเต็มๆทุกคนก็ตื่นกันเต็มที่ แน่นอนว่าต้องเติมพลังกันสักหน่อย เราก็เลยคุยกันว่าจะหาร้านข้าวในระหว่างที่เดินทางค่ะ ถนนระหว่างทางเนี่ยเป็นเส้นตรงแล้วก็โอบล้อมไปด้วยต้นสักสองข้างทาง เหมือนว่าเป็นอุโมงค์ทอดยาวส่งเราไปเรื่อยๆ พอหันกลับไปมองเนี่ยเป็นภาพที่มีมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่ตรงกลาง มันช่างสวยงามมากๆเลยค่ะ พอมาถึงช่วงไซโยกแล้วก็แวะกันที่ร้านสายพิน ร้านเนี้ยเขาเขียนว่ามีก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูผัดใบยี่หร่า เจ้าของร้านบอกเราว่าเมนูขึ้นชื่อของร้านก็คือพวกเมนูเป็ดทั้งหลายค่ะ แต่เราว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ใครที่มาไซโยกเนี่ยแนะนำเลยอร่อยมากๆค่ะ สำหรับเส้นทางไปยังอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ หรือว่าไปยังหมู่บ้านปีล็อกเนี่ยจะเป็นถนนค่อนข้างแคบคดเคี้ยวขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะมีจุดชมวิวกมสิบห้าให้ได้พักเหนื่อยแล้วก็พักรถกัน ในส่วนของสภาพถนนจะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ คือช่วงจากตัวอำเภอทองผาภูมิไปจนถึงจุดชมวิวกมสิบห้า ถนนช่วงนี้เป็นคอนกรีตค่อนข้างดี เพราะว่าได้มีการปรับปรุงแล้วนะคะ แล้วก็อีกช่วงก็คือจากจุดชมวิวกมสิบห้า ไปจนถึงอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ สภาพถนนค่อนข้างไม่ดี บางช่วงจะเป็นเลนหนึ่งเป็นคอนกรีต แล้วก็อีกเลนหนึ่งไม่มีคอนกรีตค่ะ น่าจะกำลังปรับปรุงเร็วๆนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมาที่นี่ก็ให้ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะคะ แป๊บเดียวเราก็มาถึงทางเข้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะยังไม่เข้านะคะ เราจะเลยไปที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นก่อน ในส่วนทางเข้าน้ำตกจ๊อกกระดิ่นเนี่ย ผิวถนนค่อนข้างขรุขระเป็นทางลงเขาแล้วก็แคบ ไม่ไกลเท่าไหร่นัก จากทางเข้าเราก็มาถึงจุดซื้อตั๋วเข้าน้ำตกค่ะ
เรามาถึงแล้วนะคะ น้ำตกจ๊อกกระดิ่น
อันนี้บอกเป็น guideline ให้เพื่อนๆด้วยนะครับณวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาเนี่ยปี
วันอาทิตย์สองห้าหกห้าค่ะ
สองห้าหกห้า ถนนเสร็จเกือบทั้งเส้นแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆถ้าจะมาเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าจะเช็คเรื่องถนนหรือว่าทัศนวิสัยของพื้นถนนเนี่ยผมว่าดีกว่าเดิมเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะมาก
ที่ ที่พี่เอกมาสองสามปีที่แล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่ครับเมื่อก่อนนี่มานี่ถนนแย่เลย แล้ววันนี้มาโชคดีด้วยที่ว่าถนนลาดเกือบเสร็จหมด แล้วก็ฝนไม่ตก
ค่ะ ก็มีคอนกรีตเป็นช่วงๆ
ใช่ วันนี้ก็ไม่ได้หลอกใครมานะครับ เพราะว่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> บอกน้องไว้แล้วว่ามันไกล วันนี้วัน OneDayTrip
ไกลมาก
<laughs> จากรามอินทรามานี่ออกตีห้า
คือ เจ็ด เจ็ดชั่วโมงกว่าค่ะ
ใช่ครับ แต่ว่าวันนี้เราแวะเรื่อยเปื่อยด้วย น้องคิดว่าไม่ไกล สถานที่ไม่ไกล เลยแวะกันกระเด้งเลย
คือจริงๆเราไปเชียงใหม่ได้เลยอะค่ะ
แต่ ใช่ ณ ตอนนี้ก็คือเรามาถึงน้ำตกจ๊อกกระดิ่นจริงครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเล่นน้ำได้ ถ้าเราจะเล่นน้ำเจ้าหน้าที่บอกว่าสะพานที่หนึ่งไม่ได้ ต้องไปสะพานที่สองที่เราเดินเข้ามากี้นี้ถึงจะเล่นน้ำได้
พันที่
ก็ประมาณ
หัวเข่า
หัวเข่านิดหน่อย
ถ้าคนเตี้ยหน่อยก็จะเอว
ใช่ครับ แต่บรรยากาศค่อนข้างก็โอเค ไม่ถึงกับร้อนมาก มาหลายเที่ยวแล้ว แต่น้องๆงวดนี้น้องพาเที่ยวมาครั้งแรกอ่า
ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกของน้องพาเที่ยวด้วยนะคะ
ครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปชมครับ
ไปค่ะ
นี่นะคะเป็นจุดของน้ำตกจ๊อกกระดิ่นที่ใครๆก็มาถ่ายรูปกัน แต่จริงๆตอนนี้คือให้เล่นไม่ได้นะคะ อย่างที่พี่เอกบอกเมื่อกี้ว่าให้เล่นตรงสะพานค่ะ แต่ว่าคือน้ำใสแจ๋วสวยมากจริงๆ แล้วก็ถ่ายรูปมาสวยมากๆเลยค่ะ ออกจากน้ำตกเราก็มาแวะอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเพื่อ survey จุดกางเต็นท์ที่เรา plan กันไว้ว่าจะหาที่กางเต็นท์แต่ว่าก็ยังไม่มีที่สักทีเราก็เลยแวะมา survey ที่นี่ค่ะ
เข้ามาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิใช่ไหมคะพี่เอก
ใช่กี้เราออกมาจากน้ำตกจ๊อกกระดิ่ง
ค่ะ
น้ำใสน่าเล่นเนาะ
น้ำใส ปลาโอ้โหแหวกว่าย
ใช่แต่ว่าเสียดายอย่างคือเล่นน้ำไม่ได้ครับ
อืม
ว่าสงกรานต์เนี้ยจะพาครอบครัวเด็กๆมาสักหน่อยสงสัยต้องเปลี่ยนสถานที่ช่วงโควิดเพื่อนๆดูครับบรรยากาศ อุทยานนี่วันอาทิตย์นะครับ ไม่มีเต็นท์เลย ฝากเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ
มันมีกี่จุดคะจุดกางเต็นท์ที่นี่
จุดกางเต็นท์มีรอบบริเวณเลยน้องพีเพียงแต่ว่ามันจะเป็นจุดว่าเนินช้างเผือก
ช้างเผือก
แล้วก็จะมีชื่อแต่ละสถานที่พี่จำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูครับว่ามีแต่ละจุดมีกี่จุด
อ๋อ แต่
แล้วก็มีบ้านทาซานอยู่ด้านหลังของเราที่ตรงข้ามอยู่กับเนินช้างเผือกเนี่ยตรงข้ามเลย
อืม
แต่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปดูอีกทีแล้วค่อยออกนี่ใกล้เดือนเมษาแล้วมาที่นี่
ก็ยังเย็นอยู่นะคะเมื่อกี้ขับรถเข้ามาเย็นเย็น
เย็นไหม ใช่ต่างจากข้างนอกนะ
เย็นใช่ที่ออก
ที่นี่ก็ยังรักษาความเย็นได้ดีอยู่
เย็นอยู่
อืม พี่ว่าโอเคเป็นเป็นสถานอีกสถานที่หนึ่งที่น่ามากางเต็นท์พักผ่อนไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูสถานที่กันแต่ละที่ดีกว่า
สำรวจดีกว่า ไปค่ะ โอ้ยทุกคนยังกระฉากเลย ยังกระภาพวาดเลยค่ะ โอ้
ไหนเนินช้างศึกเนินช้างเผือกอยู่ไหนเนี่ย
ยอดอยู่ตรงนั้นนะครับ ที่มีเงาเมฆอะครับ
อ๋อตรงนู้นนะครับสูงๆนั่นนะ
ที่มีเงาเมฆ
จะเห็นจะเห็นจุดตรงขอบฟ้าอันนั้นป้ายครับ
โอ
อืม
้
พี่มากี่วันแล้วครับเนี่ย
อันนี้ คืนที่ เอ้ยอันนี้วันที่สองครับ
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับตอนเย็นๆครับ
อ๋อ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงมุมนู้นอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะ ทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็คือจุดชมวิวเนินช้างพลายนะคะมันเป็นจุดชมวิวของลานกางเต็นท์เนินช้างพลายอีกจุดหนึ่งวิวก็จะแบบพาโนรามาแบบนี้ค่ะแต่ว่าจะเห็นสันเขาน้อยกว่าทั้งโซนนู้นนะคะจะเห็นตรงนี้จะเห็นเป็นป่าไม้เยอะกว่าค่ะแต่ก็สวยเหมือนกันค่ะ วิวดีเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวนี้เหมือนอุทยานเขาจะมีให้จองผ่านเว็บหมดแล้วอะค่ะลงทะเบียนผ่านในเว็บไซต์
ใช่ แต่ว่าอย่างที่เนี่ย walk in เข้ามาได้เลยรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะ
เพราะว่าคนน้อย
<laughs> คนน้อย
<laughs> คนน้อยพื้นที่กว้างมากค่ะ
ค่าเข้าเท่าไหร่ หัวละสี่สิบ
ใช่
รถมอเตอร์ไซค์คันละยี่
ยี่สิบ
รถยนต์นะ
สามสิบ
สามสิบอืม ได้อยู่นะ ไม่แพง แล้วก็ค่ากางเต็นท์หัวละสามสิบบาทหรือหลังละสามสิบบาทเนี่ยแหละ
โอ้ เยี่ยมเลยค่ะ
ใช่ ไป เดี๋ยวเราไปดูบ้านทาซานกัน
แล้วก็เดินทางต่อค่ะ
ใช่ เดี๋ยวจะไปไหนนะ
ไปเล่นน้ำตก
เอราวัณ <laughs> ที่นี่เล่นไม่ได้ก็ต้องไปเอราวัณเนาะ
เจ็ดชั้นแน่
ถ้าขึ้นถึงเจ็ดชั้นจะขับรถไหวป่ะเนี่ยวันนี้
<laughs> ต้องไปดูค่ะ นี่ก็คือเป็นโซนบ้านพักอุทยานนะคะ เรามาดู บ้านทาซานกัน คือสามารถขี่รถมาได้ แต่ว่าทางก็จะลำบากหน่อยนึง ตรงนี้ทุกคนคือน่ารักมาก เป็นบ้านทาซาน ก็คือบ้านต้นไม้นี่แหละค่ะ โอ้ยบันไดขึ้น ดู อันนี้บันไดขึ้นบ้านทาซานนะคะ หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น แต่มันสามารถนอนได้จริงๆ กว้างพอตัวนะคะ สูงเหมือนกันค่ะ น่าสนใจนะคะ น่าจะให้ความรู้สึกดีทีเดียว
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เราเจอต้นไม้ล้มขวางถนนระหว่างทางที่เราจะไปน้ำตกเอราวัณค่ะ คือตอนที่ขับมานั้นก็มีฝนตกปรอยๆ แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขนาดว่ามีต้นไม้ล้มทั้งต้นขวางถนนแบบนี้นะคะ สุดท้ายเราก็ไม่ได้ไปน้ำตก เสียดายมากเลยค่ะ แต่ว่านะถึงเราจะไม่ได้ไปน้ำตก เราก็ได้พบเจอความประทับใจที่เห็นก็คือทุกคนลงจากรถไปช่วยกันเคลียร์ถนน น่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้างั้นขอจบทริปไปด้วยความประทับใจนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องพาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วพบกันทริปหน้าค่ะ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.